สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดคดีพลิกชาวเน็ตแฉยับซาร่ามีลูกอีกคนแฟนใหม่เป็นนายแบบรัสเซีย หลังจากที่มีข่าวศึกแย่งสิทธิ์เลี้ยงดูน้องแม็กเวลลูกชายของนักแสดงหนุ่มไมค์ พิรัชต์และนางแบบสาวซาร่าคาซิงกินีซึ่งก่อนหน้านี้ผู้คนก็ต่างตั้งคำถามกันว่าเหตุใดหนุ่มไมค์จึงเพิ่งออกมาขอสิทธิ์การเลี้ยงดูซึ่งก่อนหน้านี้หนุ่มไมค์ก็ปิดปากเงียบมาโดยตลอดแต่ในที่สุดก็ได้ออกมาโพสต์รูปภาพพร้อมกับลูกชายลงไอจีส่วนตัวพร้อมกับระบุข้อความลึกซึ้งว่าผมไม่ได้อยากแค่เป็นพ่อที่จ่ายเงินผมอยากอยู่ในทุกช่วงชีวิตของเขาพร้อมเพื่อนสนิทในวงการออกมาให้กำลังใจกันยกใหญ่ไม่ว่าจะเป็นสาวเต้ยจรินพรที่เคยร่วมงานแสดงละครกับหนุ่มไมค์เรื่องอุบัติรักข้ามขอบฟ้ารวมไปถึงสาวๆแก๊งเพื่อนสนิทอย่างทับทิมมัลลิกาและหญิงแม้นหม่อมราชวงศ์แม้นนฤมาศยุคนล่าสุดกลายเป็นกระแสขึ้นอันดับหนึ่งทวิตเตอร์ไปเมื่อเช้ากับแฮชแท็กไมค์ พิรัชต์เมื่อชาวเน็ตออกมาแฉหลักฐานค่าใช้จ่ายเลี้ยงดูน้องแม็กเวลที่หนุ่มไมค์คอยส่งเสียให้ตกปีละกว่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาทโดยเพจดอกจิกพิเศษใส่ไข่ได้ออกมาเปิดเผยบิลค่าใช้จ่ายของน้องแม็กเวลมีทั้งค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันรวมไปถึงค่าน้ำค่าไฟด้วยพร้อมกับติดแฮชแท็กแฮชแท็ก save ไมค์ พิรัชต์แต่ก็แรงฉุดไม่อยู่เมื่อชาวเน็ตเผยรูปสาวท้องโตลักษณะคล้ายกับซาร่าคาซิงกินีทำให้เกิดคำถามขึ้นมากมายว่าค่าใช้จ่ายที่ซาร่าขอเบิกหนุ่มไมค์ไปคือต้องเป็นค่าเลี้ยงดูลูกอีกคนระหว่างเธอกับแฟนใหม่หรือไม่ซึ่งก็ไม่มีอะไรรอดสายตาชาวเน็ตไปได้เมื่อมีรูปของสาวซาร่าและแฟนหนุ่มนายแบบชาวรัสเซียที่ผู้คนต่างสันนิษฐานว่าเป็นแฟนใหม่ของสาวซาร่าซึ่งรูปถ่ายที่ออกมาทั้งสองคนก็โอบกอดแนบชิดเกินเพื่อนแถมยังมีข่าวว่าทั้งคู่กำลังเตรียมตัวที่จะย้ายออกไปอยู่ต่างประเทศอีกด้วยซึ่งเที่ยงของวันนี้วันที่สิบหกกันยายนซาร่าคาซิงกินีเตรียมเปิดใจผ่านทางรายการโหนกระแสถึงเรื่องราวที่กำลังเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อยู่ณตอนนี้ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ